สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่ ไข่ปลายี่สก แกงส้มดอกโสน อร่อย ไข่ปลายี่สกนี่ซื้อมา 1 กิโล 120 บาท ล้างน้ำให้สะอาดเอาไปแช่ตู้เย็นรอไว้ก่อน ส่วนดอกโสนไม่ได้ซื้อ ขับรถเห็นข้างถนนก็เลยชวนลูกลงไปเก็บ <laughs> ทุกอย่างที่นักแสดงคนอื่นไม่ทำแต่โชเล่ทำ <laughs> ได้กะละมังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เด็ดก้านออกหมดแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด เครื่องแกงส้มก็มีดีปลีแห้ง ดีปลีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น แล้วก็ตำให้ละเอียด เครื่องแกงส้มนี่มีสี่ห้าอย่างเองนะครับ ตำละเอียดแล้วเราก็ไปลงมือแกง ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่า ตามด้วยใส่เครื่องแกงได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอน้ำเดือด ส่วนกะปินี่ผมละลายกับเครื่องแกงแล้วนะครับ น้ำแกงเดือดแล้วก็ปรุง ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้มขามเปียก ใครกินผงปรุงรสก็ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ แล้วก็คนให้ทั่ว แล้วก็ชิม อร่อย <laughs> ก็คนมันเก่งอะ ขอโทษ ขอโทษ อร่อยแล้วก็ใส่ไข่ปลายี่สก แล้วกดๆ ให้ไข่ปลาจมน้ำแกง ปิดฝามีไว้ให้ไข่ปลาสุก ไข่ปลาสุกแล้ว โห พี่น้อง <laughs> น่ากินมากเลย นี่ นี่ สุดท้ายก็ใส่ดอกโสน กดดอกโสนให้จมน้ำแกง ดอกโสนนี่ไม่ต้องตั้งไฟนานนะพี่น้อง ดูนี่ น่ากินมากๆ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ยกไปรับประทานได้เลย อย่าลืมนะครับ หนูๆ น้องๆ ก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี กินแกงเผ็ดก็ต้องมีผักนอก ไข่ปลายี่สกส่วนมากเขาจะทำต้มยำ แต่ผมนี่แหละจะทำแกงส้มใต้ให้ดูว่ากินอร่อยไม่แพ้กันเลย ซดน้ำได้ด้วย นี่ อ่ะ ราดได้เลนๆ จานให้โชคโชค กินช้อนๆ เหมือนเดิมครับ อร่อย โปรดจังจริงนะเนี่ย